โอเคมาสวัสดีครับพบกับผมนะครับ ixohoxi ครับและวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเกม SoulLike นะครับหรือก็คือเกม Lord of the Fallen นะครับและ Lie of P นั่นเองแน่นอนทั้ง2เกมนะครับทั้งตัวระบบและเขาเรียกอะไรนะศิลปะภาพเนี่ยมันคนละแนวกันเลยจริงๆตอนแรกว่าจะทำไอ้นี่นะทำแยกทั้ง2เกมแต่ว่าพอดีเพิ่งเล่นจบก็เลยโอเคเอามาทำรวมกันเลยดีกว่าไหนๆก็คล้ายกันแล้วเพราะว่าของถ้าเป็นของช่องอื่นเขาเล่นจบกันไปนานแล้วเนาะตัว Lord of Fallen แต่พอดีผมเล่นแบบเล่นเทปหนึ่งแล้วก็วันนั้นก็ไม่ได้เล่นต่อไงก็เลยดองยาวเลยทีนี้ไหนจะมี Spider-Man กับ Alan Wake เข้ามาอีกโอเคป่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาอยู่กันที่เกมแรกนะครับนั่นก็คือ Lord of Fallen ของเรานี่เองก็จริงๆเกมนี้มันเป็นเกมภาคต่อนะแต่ว่ามัน reboot ใหม่หมดไม่ได้มีระบบหรืออะไรจากอันเก่าหรือมีว่าจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากแต่เกมเนี้ยมันเป็นในเนื้อเรื่องเนี่ยเหตุการณ์มันหลังจากภาคแรกมาประมาณ 1,500 ปี เพราะว่าภาคแรกมันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เทพอารมณ์เขาเรียกว่าเป็นเทพเผด็จการที่แบบคอยรังแกมนุษย์อะกลับมาเกิดเหมือนกันภาคนี้ก็ป้องกันไม่ให้มาเกิดเหมือนกันเพราะว่าผนึกหรือเสาหลักทั้ง5ในเกมนะเทพแอนเดรียเนี่ยโดนคอรัปหรือว่าโดนกลืนกินเสื่อมสลายไปก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องไปจัดการทำไมงานกลุ่มทำคนเดียวอีกแล้ว โดยเราจะเริ่มจากเนื้อเรื่องก่อนนะครับในภาคนี้เนี่ยคล้ายๆกับภาคเก่าอย่างที่บอกก็คือเราต้องไป5สถานที่ไปจัดการผนึกที่มันเสื่อมสลายไปแล้วแล้วก็กลับมาจัดการกับบอสใหญ่หรออันนั้นเรียกบอสใหญ่หรอวะถ้าใครเอ๊ะนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูในคลิปผมเดี๋ยวผมแปะตัวลิงก์ไว้ให้ว่ามันเอ๊ะขนาดไหนเดี๋ยวหาว่า spoil ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของระบบเกมนะครับโดย Lord of ตกของเราเนี่ยค่อนข้างที่แทบจะใช้คำว่าก๊อปไหมมันจะรุนแรงไปนะใช้คำว่าก๊อปใช้ว่าใช้แรงบันดาลใจมาจาก Souls-like ดีกว่าค่อนข้างที่มาเยอะเลยแต่เพิ่มเติมด้วยระบบ Shadow Die Twice ที่มันมี2ชีวิตแล้วก็มี2โลกที่เรียกว่าเพิ่มเวลาในการสำรวจแล้วกันแต่จริงๆเป็นระบบที่น่าสนใจนะเพราะว่าในเกมเนี่ยเราจะมีตะเกียงที่ไว้สำรวจอีกโลกหนึ่งหรือว่าดึงตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่โลกวิญญาณเรียกว่าโลกวิญญาณแล้วกันอีกโลกหนึ่งเพื่อที่จะสำรวจแล้วก็อาจจะสู้บอสบางตัวในโลกวิญญาณโดยตัวตะเกียงเนี่ยสามารถที่จะเรียกดึงวิญญาณของตัวม่อนมาได้แต่ว่าเราเรียกบอสไม่ได้นะแล้วก็จะมีระบบที่คล้ายๆกับ Lie of P ก็คือระบบที่ว่าเราป้องกันแล้วหลอดเลือดเนี่ยเราจะเป็นสีเทาถ้าเราตีอ่ะเราจะได้เลือดคืนแต่ว่าเรากันแล้วแล้วมันหลอดเทาแล้วเนี่ยแล้วโดนตัวอื่นตีเนี่ยหรือเราโดนบอสตีเราจะดูดเลือดไม่ได้แล้วเราจะเลือดลดของจริงแล้วแล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ Dark Souls เลยนะเพราะว่าทั้งการล่าของตีบวกอัปเกรดขวดอะไรพวกเนี้ยแนวเดียวกันเลยเพราะว่าผมไปฟาร์มตัวที่หินตีบวกขนาดใหญ่ซึ่งดาบเราอ่ะจะไปค้างที่บวก9ตั้งแต่ช่วงกลางเกมเลยทีนี้สบายเลยลำบากแค่ต้นเกมพอได้บวก9มาสบายแล้วตอนหลังมีใส่ runic rune ในดาบโอ้โหทีนี้ GG easy เลยแล้วก็ต่อมานะครับ มันจะเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดในเกมที่โดนวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งในและต่างประเทศนะครับทำให้คะแนนของเกมเนี่ย เรียกว่าเสียงแตกเลยลดลงจากที่เราคาดกันไว้น่าจะประมาณ 80-90 ใช่ไหมมันลงมาประมาณ 70 ป่ะจำไม่ได้แหละคือมันเป็นความน่ารำคาญของม่อนระหว่าง map ม่อนภายใน map อะคือไม่ใช่บอสนะแค่ตัวม่อนธรรมดาซึ่งบางจังหวะเนี่ยแม่งรุมเรา 5-6 ตัวก็คือแม่งโหดกว่าบอสอีกบอสมันตัวเดียวไงเรายังมีจังหวะให้เราให้เติมเลือดเจอนี่แม่งรุม 5-6 ตัวไม่มีจังหวะให้เติมเลือดเลยแม่งตีจนตายพอเราตายเสร็จเราเข้าโลกวิญญาณซึ่งในโลกวิญญาณเนี่ยจริงๆมันเหมือนเอาไปฟาร์มได้เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโลกวิญญาณเนี่ยตัว soul ที่เราได้อะมันจะคูณ 1.1 ไปจนไปถึง 2 หรือ 3 นี่แหละแต่ว่าถ้าเราอยู่โลกวิญญาณไปนานๆอ่ะมอนมันจะเกิดเยอะขึ้นตัวเก่งจะมาแล้ว พอตันที่คูณ 2 หรือคูณ 3 อันนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวยมทูตสีแดงมาไล่ล่าเราซึ่งเราจะเติมเลือดไม่ได้เรียกว่าแม่งเอาตายเหมือน GTA เลยก็คือฮอมารถตำรวจอะไรมาโห เหมือน GTA เลยแม่งเอาให้เราตายให้ได้อ่ะก็คือถ้าเราไม่ไปเจอจุดที่ทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนหรือว่าจุด save อะเรียกว่ายังไงก็ไม่รอด แล้วคือเจอมอนระหว่าง map ธรรมดานะโลกธรรมดาก็ว่าเยอะแล้วถ้าเราตายแล้วไปเจอโลกวิญญาณอีกแม่งเจอทั้งสองโลกรวมกันโอ้โหมอนแม่งอย่างเยอะเพราะว่ามอนโลกวิญญาณอะมันสุ่มเกิด ขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าแม่งหัวร้อนกว่าบอสอีกถ้าเป็นเกม Souls-like เนี่ยเราอัพตัวละครมาเพื่อสู้กับบอสส่วนเกมนี้ Lord of Fallen Lord of ตกของเราอัพตัวละครมาเพื่อสู้กับมอนธรรมดาสู้กับพวกกีกี้นี่แหละโอ้โหแม่งโหดเกินและอีกเรื่องนะครับที่ค่อนข้างเอ๊ะก็คือบอสบางตัวมันดูแบบไม่น่าจดจำอ่ะ บางตัวก็คือจากบอสที่เราสู้มาอีกทีแม่งกลายเป็น mini boss หรือว่ามอนตัวหนึ่งแต่จริงๆเกมอื่นก็มามุกนี้เยอะเหมือนกันนะ แต่พอเราอัพดาบอัพ rune ใส่ความสามารถของเรามาประมาณนึงแล้ว คือผ่านบอสสบายๆเฉยแล้วก็ยิ่งบอสใหญ่ หนักเลย เพราะผมเล่นเนี่ยมันเป็นฉากจบทั่วไปที่ไม่ใช่แบบ secret อะไรอย่างนั้นนะถ้าในเกมของตระกูล From Software มันมีหลายเส้นทางหลายจุดจบจริงแต่ว่าบอสแต่ละจุดจบอ่ะมันค่อนข้างที่จะตึงมือไงอย่างเร็วๆนี้ Armored Core บอสในเส้นทางแต่ละเส้นทางหูตึงมือเลยเอาเรื่องเลยแต่พอมาอันนี้ผมเล่นแบบฉากจบทั่วไปก็คือเอ๊ะอันนี้เรียกบอสใหญ่เหรอ มอนระหว่างทางแม่งโหดกว่าอีกก็เลยแบบเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้คะแนนตัวเกมมันลดลงเรียกว่าหัวจะปวด ต่อไปนะครับเราจะมาอยู่กันในเกม Lie of P นะครับตอนแรกนึกว่าเกมนี้เป็นค่ายของญี่ปุ่นนะแต่จริงๆมันเป็นเกมจากค่ายเกาหลีว่ะผมว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างโอเคเลยนะแต่ว่าเกมนี้เนื้อเรื่องจะเป็นเส้นตรงก็คือตรงแดวเลยไปจนสุดทางนี้มันตัน แล้วก็จะมีบอกใบ้ว่าต้องไปทางไหนต่อก็คือไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเป็น Lord of Fallen น่ะมันจะมีประมาณ3ทางมั้งเราถ้าสำรวจจริงๆนะมันจะเป็น3ทางพร้อมกัน เราไปทางไหนก่อนก็ได้พอไป1อาจจะข้ามไป3ก็ได้แล้วค่อยมา2พอจบเสร็จปุ๊บ ค่อยเป็นภารกิจสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า Lie of P ตรงดิ่งอย่างเดียวเลยไม่มีซับซ้อนเลยจริงๆผมว่ามันก็โอเคนะไปเส้นทางเดียวเลยแล้วก็จะมีของเล่นใหม่มาให้เรื่อยๆเรียกว่ากลัวเบื่อต่อไปก็ในส่วนของระบบเกมนะครับเรียกว่าเกม Lies of P อ่ะผมมีความคิดว่าอาจจะเป็นเกมที่ยากที่สุดใน Souls-like นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมนี้มันเล่นกับ จิตใจเลยนะจิตใจคนเล่นเรียกว่าความนิ่งดีกว่าความนิ่งของคนเล่นเพราะว่าระหว่างที่เราสู้เนี่ยสู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีระบบที่เรียกว่า stagger หรือคล้ายๆกับ stamina หมดใน Dark Souls พอ stamina มันหมดปุ๊บติดสถานะ stagger ปุ๊บมันจะมีหลอดสีขาวขึ้นมาซึ่งเราวิ่งไปแทงเลยเนี่ยไม่ได้ เราต้องกดคลิกขวาหรือใช้ skill จากดาบเนี่ยฟันฟันปุ๊บยังอีกนะบางทีเราต้องกดฟันอีกทีนึงหรือไปตามจุดที่มันให้มาเนี่ยฟันอีกทีนึงเพื่อ มันจะเป็นท่าแทงใน Dark Souls ซึ่งณจังหวะนั้นน่ะคิดสภาพว่าเรากำลังสู้อยู่กับบอสกำลังไคลแม็กเลยสิ่งที่เราต้องตัดสินใจในตอนนั้นก็คืออะไรครับมีโจมตีกลิ้งหลบป้องกัน parry และเกมนี้ถ้า parry คุณไม่ติด perfect เลือดคุณจะลดแต่ว่าสามารถตีดูดเลือดได้เหมือนกับ Lord of Fallen เหมือนกับป้องกัน parry เลยเหมือนตั้งโล่ป้องกันเลยถ้าไม่โดนบอสตีอีกทีหนึ่งก่อนนะถ้าโดนตีปุ๊บดูดเลือดไม่ได้แล้วเล่นกับความนิ่งถ้าคุณเห็นหลอดขาวปุ๊บคุณอยากเข้าไปใส่เนี่ยเรียบร้อยบางทีมัน โดนสวนตายเล่นใหม่อ่ะหัวร้อนอีกเกมเนี้ย Lie of P อ่ะจังหวะ parry มันให้มัน perfect อ่ะ มันน้อยมาก เพราะว่าปกติผมเล่น Sekiro อ่ะ ผมเล่นประมาณจบประมาณ 8-9 รอบอ่ะเรียกว่า chill เลยจังหวะ parry เนี่ยชิน แต่พอมาเกมนี้นี่ช้าหรือเร็วนิดเดียวอ่ะ โดนแล้วกลายเป็น parry ธรรมดาเลือดลด เรียกว่าเอาตายเลยกลายเป็นว่าบอสบางตัวหรือมอนบางตัวเรากลิ้งหลบแล้วฟันง่ายกว่าที่จะ parry อีกเหมือน parry เกมนี้เอาไว้แบบปราบเซียนอ่ะเอ้าได้เหรอพ่อหนุ่มเก่งนักเหรอไหน parry ให้หมดสิอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าเป็นท้าทายอีกระดับหนึ่งอยู่แล้วก็มันมีระบบดาบที่เราสึกหรอเรียกว่าดาบร้าวแล้วกันก็คือถ้าเหมือนฟันบอสไปอย่างเงี้ยบอสจะตายแล้ว แต่ดาบเราร้าวแล้วอะดาบเราแตกเราฟันไม่ได้นะครับเราต้องฉีกตัวออกมาแล้วก็รับดาบตัวเองซึ่งถ้ารับดาบไม่เต็มเนี่ยเราจะตีเบาลงนะมั้งถ้าจำไม่ผิดเราต้องอัพไอ้ รับดาบให้เต็มถึงจะตีแรงเท่าเดิมเนี่ยเสียจังหวะไปอีกแล้วถ้าเราแบบบอสจะตายแล้วแต่ว่าดาบแตกก็ต้องฉีกตัวรับดาบเสร็จกำลังจะเข้าไปฟันบอสแม่งใช้ท่าพิเรนพิเรนมาตายอย่างเงี้ยโอ้โหหัวร้อน บอกเลย แต่ระบบของ Lie of P นะครับ เรียกว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ Souls-like อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีระบบที่เรียกว่าทำอาวุธดีกว่า มันจะมีใบดาบ ตัวใบดาบเนี่ย มันจะมี skill ของตัวใบดาบอยู่ แล้วก็ status ที่ว่าอัพ strength เท่าไหร่ บวกพลังโจมตีหรือ strength AGI อะไรเงี้ย มันจะอยู่ที่เขาเรียกด้ามจับ แล้วก็จะมีเหมือนจะเป็น skill charge มั้งคลิกขวาค้างอะไรเงี้ย อาวุธจะแตกต่างกัน ก็คือตามใจเราเลยครับ ว่าใบดาบอยากให้เป็นยังไง แล้วก็ตัวด้ามจับเนี่ย สมมุติเป็นมีดเงี้ย ด้ามจับเป็นมีดเงี้ย เราก็จะตีได้เร็ว แต่ว่าถ้าด้ามจับเป็น great sword อย่างเงี้ย เราก็ต้องง้าง เรียกว่าง้างนานเลยอะง้างฟันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีบางอาวุธถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นพุ่งไปฟัน อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์เราเลย แล้วก็อีกอันนึงมันจะเป็นการอัพ skill เหมือนกันการอัพ skill ก็หลากหลาย เรียกว่าเกมนี้หลากหลายมาก เพราะว่าสมมุติเราอยากได้ที่มันเป็นเพิ่มขวดอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีช่องย่อย ในช่องย่อยเนี่ยเราใส่ได้ว่าเราจะเอาเน้นไปโจมตีป้องกัน หรือว่าเน้นแบบว่าเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโอ้โหผสมได้เยอะใครรายละเอียดมันเยอะมากอะใครชอบผสมอะไรอย่างเงี้ย เลือกเส้นทางของตัวเองเนี้ยโอ้โหสบาย แล้วก็จะมีตัวระบบแขนกลนะครับ ที่จะเอาไว้เรียกว่าเพิ่มตัวเลือกโอ้โหเยอะเหลือเกิน เพิ่มทางเลือกในการสู้กับบอส ก็จะมีโล่วางกับระเบิดปาพิษปืเอ้ยอะไรนะพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เราเลย แล้วก็ในเรื่องของบอสครับเกม Lies of P นี่โหแตกต่างกับ Lord of ตกของเรา เรียกว่าหน้ามือกับหลังเท้าเลย คนละเรื่อง เพราะว่า Lies of P เนี่ยบางตัวผมใช้เวลาสู้อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะ มันมีตัวที่ผมคิดว่ายากที่สุดเนี่ยเกือบเกือบ4 ชั่วโมงเลยมั้ง ตัวเดียวนะเกือบ4 ชั่วโมง ถ้าใครสงสัยว่าเป็นตัวไหนนะครับ ลองไปไล่ดูกันได้ผมตั้งคลิปหน้าไว้เลยว่าแม่งตัวเดียว3 ชั่วโมง โอ้ยหัวอย่างร้อน จอเกือบแตกไปหลายรอบแม่งเอ้ยโอเค สุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของสรุปนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้คะแนนอะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยในเรื่องของภาพเรื่องของระบบเนี่ย ตัวประเมินแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง เราก็เลยไม่อยากจะเอาไปตัดสินแล้วกัน เพราะว่าบางคนอาจจะชอบแนวภาพแนวนี้ ชอบระบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะแบบอุ้ยชอบแบบโอสคูเลย Lord of Fallen ไปเลย หรือว่าแปลกๆใหม่ๆแบบ Lies of P ไปอะไรอย่างนี้ เพราะแต่ละเกมมันระบบมันไม่เหมือนกันไง แต่ก็มีจุดที่คล้ายกันอยู่นะแบบว่าไอ้ป้องกันแล้วแบบตีดูดเลือดคืนอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ใครลอกใครเหมือนกัน เรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่า แต่ในส่วนตัวผมนะครับ ผมจะไปทาง Lies of P มากกว่า เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้จดจำอะอย่างตัวบอสเนี่ยโหบางตัวนี่ตึงมือเลยนะ กว่าจะผ่านไปได้โหเอาเรื่อง แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยม่อนระหว่างแบบเนี่ยไม่ลำบากไม่ลำบากเท่า Lord of ตกของเราเนี่ยโอ้โห เหรอ อันนี้คือบอสใหญ่เหรอวะ ก็คือ Lord of ตกเนี่ย พอตีบวกดาบได้เยอะๆ แล้วก็ใส่ rune ได้เนี่ย จบเลยเกม GG Easy เลย ใส่ชุดเกราะหนักตามนั้นเลยครับ ตามที่ผมเล่นอ่ะ โอ้โห ตั้งแต่กลางเกมถึงจนถึงจบอ่ะ เรียกว่าสบายๆ แต่ไปหัวร้อนมอนระหว่างทางมากกว่าอีก เอ๊ะ เหลือเกินเกมอะไรวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าทั้ง2เกมนะครับ เรียกว่าท้าทายความหัวร้อนของคนเราเนี่ยได้อย่างดีเลย ถือว่าเล่นเป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีกว่าของเกมในตระกูลนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าผมกล่าวอะไรผิดไปหรือมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ เพราะว่าบางทีก็รู้แต่ว่าลืมพูดอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรส่งมาเป็นความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวเกมไหนเนี่ย เพราะบางทีผมไม่ค่อยได้รีวิวเกมไง บางทีแบบเล่นเพลินๆแล้วแบบ เอ้ย คนอื่นเขาจบไปแล้วเนี่ย แต่เราจบช้าอย่างเงี้ย จะไปรีวิวตามก็กระไรอยู่ แต่ถ้าเกมไหนแบบอยากให้ส่งเล่นอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวจัดคิวแล้ว เดี๋ยวเล่นให้ละกัน ก็หลังจากนี้ยังเหลือแค่ Alan Wake เกมเดียว กำลังคิดอยู่ว่าท้ายๆ Alan Wake หรือรอ Alan Wake จบเนี่ย เดี๋ยวค่อยลงเกมใหม่ แต่ดูก่อนอีกทีว่าเป็นเกมอะไรนะ คิดไว้อยู่ โอเคครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ มาเร็วๆนี้แน่นอน สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ